กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายแพทย์เจตน์ ศิรธรานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านท่านประธานครับ มวยไทยเนี่ย มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทย นะครับมันเป็น สิ่งที่กำหนดไว้แล้วก็คนไทยทุกคนที่เกิดมาคิดว่าโดยสายเลือด เขาก็จะต้องรู้จักมวยไทย เรามีมวยไทยมาตั้งแต่อดีตนะครับ มาจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นนายขนมต้ม ขูเขตศรียภัยเขียวหวานยนตรกิจอดุลศรีโสธร อภิเดช สิทธิรัน นะครับ คงเดชน้อยลูกบางปลาสร้อยมาจนถึงปัจจุบันไล่ไม่หมดนะครับ แต่นี้ในอดีตเนี่ย มวยไทยนี่มีเกินเคยมีการพัฒนา เวลาฝรั่งมาเมืองไทยก็จะต้องดูมวยไทยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศ แต่ว่าในช่วงหนึ่ง ที่มันมีการพนันเข้ามาแทรก ก็ทำให้การชกมวยไทย การส่ง นักมวยขึ้นไปชกเนี่ยของ ค่ายต่างๆเนี่ย เป็นไปโดยการชักนำ ของเซียนการพนัน แล้วก็เซียนการพนันก็จะกำหนดผลการชกเพียงแต่ยกสี่ยกห้า ไม่ใช่ตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกห้าตลอดมาจนถึง จนถึงในอดีตเหมือนกันในอดีตซึ่งมันทำให้มวยไทยเนี่ยเสื่อมลง แต่ในปัจจุบันนี่คงไม่มี ช่วงไหนที่มวยไทยเฟื่องฟูเท่ากับยุคนี้ ในปัจจุบันเนี่ยเรามีวันแชมเปี้ยนชิพ มีไทยไฟท์ มี แอล ดับเบิลยู ซี ของลุมพินี เรามีแม็กมวยไทยมี อาร์ ดับเบิลยู เอส ในระดับประเทศ เรามี ยู เอฟ ซี หรือเรียกว่ามวยกง นะครับ ซึ่งก็เป็นที่แพร่หลายที่ทำให้นักมวยไทยเนี่ยค่าตัวสูงขึ้น แล้วก็สามารถที่จะผันตัวเอง ไปชกมวยหรือไปเป็นครูสอนสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ประเทศต่างประเทศที่เป็นแหล่งเริ่มต้นน่าจะเป็นฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในการศึกษาของคณะอนุของคณะกรรมาธิการการกีฬาเนี่ยในเรื่องนี้ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ ทีนี้ท่านเขียน วัตถุประสงค์ มาเพียงสองข้อ วัตถุประสงค์ข้อหนึ่งคือศึกษาสภาพปัญหาของการจัดการเรียนการสอนมวยไทยในสถานศึกษา ต้องการศึกษาปัญหา ข้อที่สองเพื่อพัฒนาหลักสูตรรายวิชาและแนวทางการจัดการเรียนมวยไทยในสถานศึกษา ผมจะขมวดให้สั้นลง เฉพาะเรื่องของหลักสูตร การเรียนการสอน ท่านประธานครับ ในเอกสารมันมีรายละเอียดต่างๆที่ท่านให้มา มันมีประเด็นเรื่องของหลักสูตร ที่ผมคิดว่า มันไม่ลงตัวมันยังไม่ลงตัวนะครับ เพราะว่า มวยไทย มันผ่านการ กำเนิดมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ ตั้งแต่สมัยเราชกมวยโดยการคาดเชือก แล้วก็จะมีบางประเทศ ที่เรียกว่ากุนขแมอะไรก็มาอ้างสิทธิ์อะไรผมว่าอย่าไปอย่าไปสนใจอย่าไปให้น้ำหนัก ที่เราสนใจก็น่าจะเป็นพม่ามากกว่าสมัยมวยคาดเชือกเราก็มีคู่แข่งสู้กันแต่ว่า แต่ว่าการพัฒนาของ มวยพม่าหรือมวยไทยที่ชกโดยคนพม่าเนี่ยมันก็จบลงไม่ไม่มีการแพร่หลายเหมือนกับมวยไทยที่เฟื่องฟูอย่างที่ผมกล่าวมาแล้ว เพราะนั้นในประเด็นเรื่องของหลักสูตรเนี่ย ผมคิดว่ามันจะต้องมีการสังคายนากันใหม่ แล้วก็ถ้าจะทำหลักสูตร ในกลุ่มต่างๆตั้งแต่กลุ่มเด็กไปจนถึงกลุ่มผู้ใหญ่อะไรก็ตามเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่จะต้องพัฒนาจากหลักสูตรหลัก เหมือนกับศาสนาพุทธ ที่ ยึดต้นแบบมาจากพระไตรปิฎก แต่ว่าในกรณีของหลักสูตร ผมคิดว่ามันยังไม่ลงตัว ในหลักสูตรที่ทำมา จะโดยกระทรวงกีฬาหรือใครก็ตามเนี่ย ผมคิดผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นหลักสูตรที่ใช้อ้างอิงได้ เพราะว่ามันมีหลายสถาบันมากที่เขามีหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โรงเรียนตำรวจ นะครับซึ่งซึ่งเขาเขาก็เคยมีหลักสูตรในเรื่องของมวยไทย แต่นี้ไอการที่เราจะสังคายนาหลักสูตรจนเป็นตำราที่ยอมรับได้ แล้วก็นำหลักสูตรนี้ไปเผยแพร่ ก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย ผมคงฝากทางคณะกรรมาธิการกีฬาซึ่งก็เคยนำเรื่องมวยไทยนี้เข้ามาในสภานี้ครั้งหนึ่ง แล้วผมก็มีส่วนในการอภิปราย แล้วผมเห็นว่าในประเด็นของหลักสูตรที่อยู่ในข้อ สองจุดสอง เนี่ย ผมคิดว่ามันก็จะเป็นปัญหาที่อยากจะให้ มีการสังคายนาแล้วก็ทำให้เกิดหลักสูตรที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปก่อน นะครับก่อนที่จะ ก้าวถึงเรื่องอื่นๆ ผมเห็นด้วยกับ แนวทางการจัดการเรียนการสอน ที่ทำท่านทำมาเอกสารในเล่มนี้ เห็นด้วยทุกประเด็นยกเว้นเพียงแต่ว่าหลักสูตรนี่ผมคิดว่ามันน่าจะทำให้เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปและมัน ไม่ไม่ใช่ง่ายนะฮะ ผมยกตัวอย่างเช่นมวยไชยา ท่านมีหลักสูตรมวยไชยาแยกแยะออกไปในหลักสูตรย่อย ของหลักสูตรที่สอนหรือไม่ นะครับแล้วก็นอกจากมวยไชยามันยังมีมวยอื่นๆอีก นะครับ ซึ่งศิลปะมวยไทยเนี่ย สลับซับซ้อน ผมเองเนี่ยตั้งแต่เด็กผมก็สนใจ แล้วก็สนใจใน คือ เลิกเลิกเรียนก็ไปคลุกอยู่ตามค่ายมวยต่างๆ ก็สนใจแล้วก็เห็นว่าศิลปะของครูผู้สอนเนี่ยไม่เหมือนกัน แตกต่างกัน สมัยก่อนเราอะ มวยเตะแพ้มวยหมัด มวยหมัดแพ้มวยเข่า มวยเข่าแพ้มวยศอกมวยศอกแพ้มวยเตะ อันนี้มันเป็นมันเป็นเหมือนกับเป็นตำนานที่ยึดถือแต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นหลัก มันก็มียกเว้น แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ครูรุ่นเก่าๆเขาสอนไว้เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้เป็นข้อแรกที่ผมอยากจะ ให้เป็นประเด็นข้อสังเกตนะครับที่ท่านทำมาแล้วนะดีแล้วล่ะหลักสูตรแต่เพียงแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราสามารถทำสังคายนาหลักสูตรได้ มันจะทำให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นในประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ยครับ มันมีโครงการวิจัย ในเรื่องการบาดเจ็บสมอง ในกลุ่มนักมวยเด็ก ที่อายุไม่เกินสิบห้าปี ของคณะแพทย์ รามาธิบดี โดยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรพรเหล่าธรรมทัศน์ ท่านประธานครับผมเคยอภิปรายเรื่องนี้ นะครับ ผมเพียงแต่จะบอกว่า ไอ้โครงการวิจัยเนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วเป็นโครงการวิจัยที่เป็นที่เชื่อถือ เพราะเขานำกลุ่มคนมาสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งชกมวยเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของ เด็กที่ไม่เกินสิบห้าปีที่ไม่ได้ชกมวย แล้วเอามาเปรียบเทียบ เขาพบว่า ใยประสาทและเซลล์สมองมีการฉีกขาด ในเด็กที่ชกมวย ที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปี ฉีกขาดออกจากกัน เกิดจากแรงกระแทกที่ศีรษะ นะครับสองกลุ่มนี้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ทั้งคู่ เมื่อทำ เอ็ม อาร์ ไอ ทั้งคู่แล้วเขาก็ได้ผลเป็นว่า ไอ คิว ที่วัด แตกต่างกันสิบหน่วย เพราะนั้นในประเด็นของรายงานชิ้นนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะครับเพราะนั้นผมเห็นว่า อยากจะให้คณะกรรมาธิการเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าท่านจะทำหลักสูตร ถ้าหากว่า เด็กจะเรียนรู้ เพื่อให้เป็นการศึกษาเพื่อพัฒนา เรื่องขององค์ความรู้ นะครับเรื่องของแนวทฤษฎีที่จะทำ นะครับเพราะว่าเด็ก ที่อายุไม่เกินสิบห้าเนี่ยอีกไม่นานเขาก็โตเกินอายุสิบห้า เขาก็สามารถที่จะไปชกมวยได้มันไม่ไม่ได้อยู่ในข้อแม้ที่ ศีรษะได้รับความกระทบกระเทือน ไอ้ศีรษะที่ได้รับความกระทบกระเทือนแม้เราจะใส่เฮดการ์ด ก็ไม่ได้ช่วยนะครับผมจึงฝากประเด็นเรื่องนี้ซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งให้กับคณะกรรมาธิการ ว่าต้องให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนถ้าหากว่าสมองเขาได้รับความกระทบกระเทือน ในส่วนที่เขาเข้ามา ต้องการ ชกมวยไทย อาจจะมีบางคน เป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพ แต่อีก อีกส่วนหนึ่งก็คือมีความคึกคะนองตามวัยเด็ก นะครับแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ น่าเป็นห่วง แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะมีประโยชน์ ในปัจจุบันเราก็เห็นว่าใน เด็กวัยรุ่นก็มีการ ตีกัน นะครับใช้อาวุธทำร้ายซึ่งกันและกันถ้าหากว่าเรามีช่องให้เด็ก เหล่านี้ไปออก ออกกำลังเล่นกีฬาฟุตบอลชกมวย ต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะป้องกันในกรณีที่เด็กไปมั่วสุมก่อเหตุเสพยาเสพติดอันนี้ป้องกันได้มากมายอันนี้ก็ผมก็เห็นดีด้วยตามรายงานของคณะกรรมาธิการที่เคยเสนอมาก่อนแล้วก็รวมถึงรายงานฉบับนี้ซึ่งผมเห็นว่ามันก็จะเป็นประโยชน์เพื่อจะได้ชี้ทางที่ถูกต้องให้กับเด็กนะครับแล้วก็สามารถพัฒนาหลักสูตรในสถานศึกษาต่างๆได้ตามกรอบที่ควรจะเป็นก็ให้กำลังใจกับคณะกรรมาธิการครับขอบคุณครับ